วันนี้เป็นวันเลี้ยงวันเกิดของหลานเอ้ยไม่สิวันเกิดฉัน เราไปซื้อไก่มากินเลี้ยงให้กับตัวเองโอ้ อ๋อทำอะไรอ่ะ โอ้ ยังกับไม้กระทา งั้นไหนลองมันถือดิ โอ้ อะไรวะเนี่ย ฉันน่าจะทำเป็น โอ้ยิงได้ด้วย ของนี้น่าจะ น่าจะสนใจดีนะ ฉันรู้สึกได้แปลกๆนะ สวัสดีโอ้เราเป็นใครอ่ะโอ้แล้วผมมีหมวกได้ไงอ่ะตอนเนี้ย ฉันคือเจ้าของไม้ตายค่ะไม้เท่าคนนั้นเลย คุณน่ะเหรอแต่ว่าทำไมมันดูเหมือนไม่เหมือนไม้เท่าเลยนะมันเหมือนแบบปืนแบบหอกผสมปืนอะไรไม่รู้มันยังกับ กันเลนส์ในมอนสเตอร์เตอร์นะคุณรู้เคยเล่นมาเนี่ย ถึงฉันเจอ แกเป็นคนผู้สืบทอดของฉันคนใหม่ ฉันจะต้อง ปกให้แกเป็นคนปกป้องอาวุธนี้โอ้ ไอ้ต้องให้ผมเป็นคนปกป้องอาวุธนี้ด้วย อ๋อ ก็เพราะนี่ไง เป็นคนที่ชักสามารถจับอาวุธนี้ได้ หาอาวุธนี้ได้ แต่ว่าผมบังเอิญเจอนะ ก็นั่นแหละ ดังนั้น รู้สึกว่าแกน่าจะเหมาะสมใช้อาวุธนี้นะ งั้นฉันขอกราบลาไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้เขาหายไปแล้ว งั้นเราก็ต้องเป็นคนปกป้องวุฒิสิเนาะ